สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Lossless Scaling หรือว่าโปรแกรมเป็ดเหลืองนะครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับก็จะ up scale ของ เอฟ พี เอส ของเราให้สูงขึ้น มันจะได้ผลดีกับการ์ดจอแบบ on board หรือว่าการ์ดจอของคอมที่ไม่แรงมากนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนในเครื่อง อาร์ โอ จี Ally ครับ มาเริ่มเลยดีกว่า อันนี้ล่าสุดนะครับที่ทางโปรแกรมอัพมาก็จะเป็นเวอร์ชันนี้เลย สามจุดหนึ่ง อันนี้ สองจุดสาม ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้อันนี้ครับ ก็ใช้ได้นะ ไม่มีปัญหา โหมดนี้เราก็จะตั้งไว้ที่คงที่นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องคุณภาพนะครับ อันนี้ตั้งไว้ สอง พอนะครับ ส่วนอันนี้สเกลการเคลื่อนไหวที่ผมปรับสุดเพราะว่ามันจะลดความชัดของวัตถุครับ แต่แลกกับความลื่นไหล หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้มันชัดขึ้นก็ปรับไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ก็ได้ครับ มันมาตรฐานอยู่ที่ประมาณนี้ อ่ะ โหมดประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ปิดไว้เพราะว่าแค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ แต่ถ้าจะเปิดมันก็จะยิ่งลดอาการหน่วง แล้วก็อาการกระตุกครับ ภาพก็จะแบบไม่ค่อยดี ตรงนี้ประเภทครับ อันนี้เราจะเลือกใช้ที่เสถียรกับการ์ดจอของเราที่สุดนะครับ ซึ่งผมลองละรู้สึกว่าอันเนี้ยเสถียรที่สุดครับ แอล เอส วัน ก็เลยตั้งเป็นอันนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สามารถลองปรับดูได้นะครับ ว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับของเราอ่ะความคมชัดรู้สึกจะอ่ะมีสี่ระดับนะครับ แต่ผมตั้งไว้หนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่ายิ่งเราตั้งเยอะมันก็ยิ่งจะกินการ์ดจอเยอะเข้าไป ส่วนประสิทธิภาพอันนี้เหมือนอันนี้เลยอธิบายไว้แล้ว โหมดนี้เราตั้งไว้ที่อัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้ตั้งไว้เต็มจอ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราใช้โปรแกรมครับ เราจะไปลดขนาดหน้าจอของโปรแกรมเกม แล้วอันนี้มันจะทำให้เต็มจอให้นะครับ อ่ะส่วนอันนี้ผมตั้งไปเป็น ดับเบิลยู จี ซี เพราะรู้สึกว่ามัน support กันกับไอตัวการ์ดจอของผมแล้วครับ อันนี้มากกว่าอันนี้นะ เป้าหมายคิว อ่ะ อันนี้จะตั้งไว้หนึ่งนะครับ มันอาจจะมีอาการหน่วงเล็กน้อย แต่ว่ามันจะลดภาระของการ์ดจอครับ ถ้าตั้งไว้ศูนย์จะไม่มีอาการหน่วงเลย แต่ก็จะแลกกันกับการ์ดจอทำงานหนักขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ใครการ์ดจอใครไม่แรงเนี่ย ต้องตั้งไว้สองครับ มันก็จะหน่วงเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าใช้โปรแกรมนี้เราก็จะเล่นเกมที่อยากเล่นได้ มาที่โหมด sync ตั้งเริ่มต้นครับ เพราะว่าถ้าปิดเขาก็จะเตือนไว้แบบนี้เลยว่าอาจเกิดอาการภาพฉีกได้ ไม่ต้องการให้เกิดก็เลยตั้งไว้แบบนี้ ส่วนนี้หน่วงเฟรมสูงสุดก็ตั้งไว้เหมือนอันนี้เลย จริงๆก็ลดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วด้วย อันนี้ เอช ดี อาร์ อันนี้ปิดไว้ครับ เพราะว่าถ้าเปิดไว้ภาพจะสวยขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะกินแรมขึ้นเหมือนกัน ตัว G-Sync อันนี้จะเปิดหรือปิดไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าในโปรแกรมนี้มันเปิดไว้ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ส่วนแสดง frame rate อันนี้จะเป็นแสดงบอกว่า frame rate ที่คอมเราทำได้กับ frame rate ที่พอเราหลังใช้โปรแกรมแล้วจะได้กี่เฟรม ก็เลยเปิดไว้ครับว่าดูเอออยากรู้เหมือนกัน <laughs> อุตส่าห์ตั้งมาตั้งนานได้กี่เฟรมวะ อ่ะ อันนี้จำกัด cursor นะครับ ก็คือสมมติตอนเราใช้โปรแกรมหรือว่าเกมก็จะทำให้เมาส์ของเราไม่หลุดออกนอกเกม ปรับความเร็วเมาส์อันนี้ก็คือจะสมมุติเราตั้งไว้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อย มันก็จะทำให้ความเร็วเมาส์เราเสถียรขึ้นนะกับโปรแกรมที่เราใช้ แต่มันก็ไม่ได้เสถียรขนาดถึงที่ว่าเล่นเกม เอฟ พี เอส ไหวอะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นเกม เอฟ พี เอส ไม่แนะนำให้เปิดอันนี้ ส่วนอันนี้ที่เหลือก็ตั้งตามนี้ครับ อันนี้อัตโนมัติ อัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปลองในเกมกันดีกว่าครับ จะมาลองในเกม Son of the Forest นะครับ สิ่งที่เราต้องตั้งค่าภายในเกมนะครับ อย่างแรกก็จะมีเราต้องปิด VSync ส่วน Max เอฟ พี เอส เนี่ย เราจะปรับได้ก็ถ้าจอของเราเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เราปรับมาที่ หกสิบ แต่ของผมขี้เกียจคิดครับ ก็เลยตั้งมัน Max ไปเลย แต่โดยปกติแล้วมันจะต้องตั้งครึ่งหนึ่งของจอครับ แล้วก็จากหน้าจอ Full Screen เราต้องปรับมาเป็นที่ Windows แล้วก็ Resolution ปรับเป็นที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วพอเรา Apply ไปแล้วตั้งค่าเสร็จแล้วก็ใช้วิธีนี้ทุกเกมนะครับ ทีนี้เราก็ได้จอเล็กมาแล้ว ไปที่ตัว Lossless Scale ครับ อ่า พอมาที่โปรแกรมแล้วก็ตรงบนมุมขวาครับ เราก็จะกดคำว่าที่ Scale พอกดไปแล้วเราภายในระยะเวลา ห้า วิครับ ให้เราเปลี่ยนแท็บกลับไปที่เกม และทีนี้พอผ่านไป ห้า วิเรามาอยู่ที่หน้าเกมแล้ว จอของเราก็จะใหญ่ขึ้นครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ เราสามารถเล่นได้ตามปกติแล้วครับ ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ทำได้หรือไม่ได้ผิดพลาดแต่ประการใดก็หาวิธีแก้ไขกันเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมครับ